มาเนาะ มื้อนี้ ไก่โพดบ่ มื้อนี้สิก้อยเห็ดขมค่ะพี่น้อง ก้อยเห็ดขม ที่เห็นมันเหลืองๆ นี่คือข่อยต้มใส่น้ำมัน ใส่ใบบักกอกเด้อค่ะเด้อ ต้มใส่ใบบักกอกที่เห็นเหลืองๆ นี่ค่ะ ต้มใส่ใบบักกอกกับขี้เถ้า บ่มีขมเลยเด้อค่ะเด้อ น้ำขี้เถ้า บ่แม่นขี้เถ้า น้ำเฮาแช่ขี้เถ้า น้ำ เอาขี้เถ้ามาแช่น้ำ พอมันใสแล้วเฮาก็หยินเอาน้ำนั่นล่ะค่ะ มาต้มกับใบบักกอก บ่มีความขมแม้แต่น้อยเดียวเด้อค่ะเด้อ ไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดขม อันนี้ข่อยสิก้อย ข่อยสิก้อย ข่อยเอาอุ่น ข่อยนี่แล้วข่อยสิก้อยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ใส่ ก้อยก็ใส่ทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ชูรส เห็ดขมบ่มีเลียด <laughs> บ่มีเลียด บ่มีหยัง ใส่ลงไปสินัวๆ จักหน่อยคือชูรสค่ะ นี่ คุณ ใส่ปลาแดกนำพี่น้อง ใส่ปลาแดกนำ มันจั่งสินัว มันบ่มีเลียด บ่มีหยัง แต่ว่าอย่าใส่หลาย มันสิไว มันสิไวต่อเค็มจักหน่อย ของบ่มีเลียด บ่มีหยังนี่ นี่ล่ะ ใส่น้ำปลานำจักหน่อย ออกเค็มๆ แล้วมันจั่งค่อยนัว <laughs> บัดนี้ ใส่บักนาว ใส่บักนาวค่ะพี่น้อง ใส่บักนาวลงไป ส้มบ่ส้มก็แล้วแต่เฮามัก ซิมเบิ่งซะก่อน ใส่บักนาวลงไป นั่น ค่ะพี่น้อง ใส่พริกป่น พวกเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นเบิดซุคนนั่นล่ะ ก็สิเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ อันนี้ก้อยเด้อค่ะเด้อ ใส่น้อยเดียว บ่ต้องหลาย เพราะว่าแม่โซนสิกินบ่ได้ บัดนี้ค่ะ ผู้ใดมักเผ็ด นี่ ระวังเอา นี่ ใส่พริกซอยลงไป ใส่พริกซอย พริกซอย หอมซอย หอมนี่ สะระแหน่ ใส่ลงไปนำกันเบิดเลยค่ะพี่น้อง ก้อยเห็ดขม ก้อยเห็ดขม นี่ ข้าวคั่วหอมๆ คั่วเองค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ จั่งใดก็แซ่บค่ะพี่น้อง พริกบ่ใส่หลาย ผู้ใดดวงดีก็เจออันนี้ ใครดวงดีก็เจอลูกโดด <laughs> เรียกกินเอาเบิ่งเอา หอมบ่ หอมบ่แม่ยายพร
เอา เอิ้นลาบก็ได้แม่นบ่
เอิ้นลาบก็ได้ เอิ้นก้อยก็ได้ เดี๋ยวข้อยสิซิมเบิ่ง สงสัยสิจางอยู่ ขาดบ่ได้ก็แม่นชูรส ชูรสปลาแดกนำจักหน่อย ของบ่มีเลียดบ่มีหยาง เฮาต้องใส่ให้มันนัวจักหน่อย ข้อยว่าแล้วว่ามันสิจาง สมพอดีแล้ว นี่ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อมันความหอมของน้ำปลานี่ บัดนี้แซ่บเลยล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดค่ะ เพราะว่าเฮ็ดบ่เผ็ด เฮ็ดบ่เผ็ด เดี๋ยวข้อยใส่บักนาวลงอีกจักหน่อยกัน ใส่เครื่องหลายปานลาบงัวเด้อค่ะ เฮ็ดคือกันล่ะกับลาบงัว มันมีดีขมของมันอยู่ในนี่ล่ะ แซ่บๆ บัดเนี่ย โอ้ย ข่อยบ่คักใจ ให้ข่อยเติมเค็มอีกจักหน่อยซะเถาะไปแม่ยายพร มันจังสิคุยนัว นี่ค่ะพี่น้อง ก้อยเห็ดขมค่ะ ลาบเห็ดขมหรือว่าก้อยเห็ดขมนี่แหละค่ะพี่น้อง หั่น ไปกินนำกัน ผู้แซ่บแซ่บอยู่นำผู้มักค่ะ ไผก็สิเฮ็ดเป็นเบิดซุคนล่ะพี่น้อง มาไปกินนำกันจ้ะบัดเนี้ย ขอบคุณหลายๆ